ความคืบหน้าล่าสุดทางออกทางตัน ฝ่ายการเมืองเห็นพ้องที่จะใช้เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นทางออกแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง แกนนำรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐแถลงท่าทีชัดเจน อย่างน้อยสัปดาห์หน้า สมาชิกรัฐสภาจะโหวตรับหลักการญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 256 เสนอโดยพรรคร่วมรัฐบาลหนึ่งร่าง ขณะที่ร่างฉบับฝ่ายค้านที่มีหลักการเหมือนกันแก้มาตรา 256 แต่เนื้อในที่มาสสร.ต่างกันนั้น แนวโน้มถูกโหวตตีตกมีสูงยิ่ง เนื่องจากฝ่ายรัฐบาลเกรงว่าหากสสร.มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด 250 คนตามร่างฝ่ายค้าน จะยื่นมือเข้าไปกำกับไม่ได้ ญัตติแก้ไขรายมาตราอื่นๆของฝ่ายค้านอาทิมาตรา 72 ตัดทิ้งอำนาจสว.ในการโหวตเลือกนายก ญัตติแก้ไขระบบเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้ง มีแนวโน้มไม่ได้ไปต่อโดนเทเช่นกัน อาจด้วยเหตุผลเมื่อแก้มาตรา 256 เปิดทางให้สสร.ร่างใหม่ จะแก้มาตราไหนก็ได้อยู่แล้ว วงเล็บยกเว้นหมวดที่ญัตติไว้ห้ามแก้ไข ฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอันใดต้องรับญัตติแก้ไขรายมาตราอีก แต่ที่จริงในความไม่แน่ไม่นอนของการแก้ไขมาตรา 256 ที่มีความเห็นต่าง มีฝ่ายระบุว่าดำเนินการได้กับฝ่ายที่เห็นว่าขัดต่อบทญัตติรัฐธรรมนูญ ถึงขั้นที่มีสวและสสพลังประชารัฐ ยื่นญัตติขอสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย หลายฝ่ายเริ่มเห็นถึงความจำเป็นที่สมควรต้องโหวตรับร่างแก้ไขมาตราด้วย เพื่อจะได้เป็นหลักประกันว่าการแก้ครั้งนี้ไม่สูญเปล่า เนื่องจากไม่วันหนึ่งก็วันใดจะมีเรื่องร้องศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความการแก้มาตรา 256 แน่นอน วันข้างหน้าหากศาลวินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญ การแก้ไขมาตรา 256 ตกไป เท่ากับว่าไม่มีการรื้อทบทวนเนื้อหา มาตราใดๆทั้งสิ้น หากจะแก้รายมาตราต้องกลับมานับหนึ่งใหม่ แต่หากสภารับหลักการและแก้ไขมาตราว่าด้วยการริบอำนาจสวและบัตรเลือกตั้งด้วย แม้ว่าในท้ายที่สุดการแก้มาตรา 256 จะขัดรัฐธรรมนูญ แต่ไม่กระทบการแก้ไขรายมาตรา 2 ประเด็นที่ว่า โดยเฉพาะการตัดอำนาจสว เมื่อฉบับแก้ไขเพิ่มเติมบังคับใช้ สามารถใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งให้จบได้ในระดับหนึ่ง หากจะ ใช้การยุบสภา เป็นทางออกแก้ปัญหา โดยยกกติกาที่ได้รับการแก้ไข ประชาชนยอมรับ เนื่องจากให้ความสำคัญกับจำนวนเสียงสส ตัวแทนประชาชน ต่างจากที่ให้น้ำหนักกับการรวบรวมเสียงสสและสว 250 คนแต่งตั้งในรัฐสภา ในการเลือกนายกเลือกรัฐบาล การแก้ไขรายมาตราที่ว่าจึงจำเป็น ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง หากจะมีคำถามว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินการแก้มาตรา 256 เปิดทางตั้งสสรนั้นทำได้ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด จะไม่เป็นการซ้ำซ้อนหรือ เพราะเมื่อปลดล็อก 256 ได้ อย่างไรเสียก็ต้องแก้2เรื่องนี้อยู่ดี จะพูดอย่างนั้นก็ได้ แต่การแก้ไข ตัดอำนาจสว หรือบัตรเลือกตั้งก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายมิหนำซ้ำยังทำได้รวดเร็วกว่า รอแก้รวดเดียว พร้อมกันทั้งฉบับ และเมื่อมีผลบังคับใช้แล้ว ก็นำมาใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองได้ สมมติว่าต้องยุบสภา การยุบสภา ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการแก้ไข ตามแนว มาตรา 256 หากมีการตั้งสสรแล้ว ทุกอย่างก็ดำเนินการ ร่างไปตามปกติต่อไปได้ จึงไม่มีข้อเสียหายอันใดเลยนั้น หากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราตัดอำนาจสวไปด้วยในครั้งนี้ ถ้าจะมีก็คืออาจส่งผลกระทบต่อรัฐบาลโดยตรง การแก้ตามแนวทางมาตรา 256 นั้นใช้เวลานาน รัฐบาลสามารถอ้างมาเป็นเหตุอยู่ในตำแหน่งต่อ เพื่อทำภารกิจหลัก ให้ลุล่วงประสบสำเร็จ จับเรื่องยุบสภามาเป็นตัวประกัน เลือกตั้งใหม่ก็เท่านั้น เปลี่ยนผู้บริหารประเทศไม่ได้ กติกาเก่าล็อกผลตั้งรัฐบาล ในทางกลับกัน แก้รายมาตราทำได้ในเวลารวดเร็ว แก้จบรัฐบาลอาจเกมตาม เสียงเรียกร้องยุบสภาอาจกระหึ่มดัง ด้วยเหตุนี้กระมัง ถึงไม่ยอมแก้รายมาตรา จำลองดอกปิก ความคืบหน้าล่าสุด อภิสิทธิ์ชี้ แก้รัฐธรรมนูญคือรูปธรรมเดียว แก้วิกฤต ถ้ารัฐสภาปฏิเสธ ประเทศไม่เหลือทางออกแน่ เมื่อเวลา 14:30 น.ของวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ที่สมาคมนักข่าว นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย คณะกรรมการญาติวีรชน พฤษภา 35 คณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยหรือครป.
องค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตย PNET และ 30 องค์กรประชาธิปไตยร่วมกันจัดเวทีประชุมทางการเมืองหัวข้อบทบาทรัฐสภาในการโหวตแก้ไขรัฐธรรมนูญ 7 ญัตติ กับจุดเปลี่ยนประเทศไทยโดยนายอดุลเขียวบริบูรณ์กล่าวว่า ครั้งหนึ่งเคยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ เพราะคิดว่าจะทำงานเพื่อประโยชน์สาธารณะ จึงทำให้ต้องประกาศขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออก ในฐานะที่เป็นตัวปัญหาทุกเรื่อง หากนายกลาออกจะเป็นการถอดสลักตัวแรกเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นการถอดสลักที่สอง แต่ปรากฏว่ามีสวที่แต่งตั้งโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กลับจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ตีความการแก้ไขรัฐธรรมนูญดังนั้น ประชาชนต้องออกมาช่วยกันกดดัน ด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตนเคยออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่ควรเห็นชอบรัฐธรรมนูญปี 2560 เพราะมีปัญหาหลายประการ ทั้งความอ่อนแอในการปราบปรามการทุจริต และความอ่อนแอในประชาธิปไตย โดยเฉพาะอำนาจหน้าที่ของสว ที่มากขึ้นซึ่งจะกลายเป็นความขัดแย้งเสียเอง ซึ่งความขัดแย้งในปัจจุบันมีความซับซ้อน และมีมิติมากขึ้น เพราะมีมิติความหวังของคนรุ่นใหม่และความเหลื่อมล้ำแต่ปัญหานี้ยังมีทางออกได้คือแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยต้องให้รัฐสภา มีฉันทามติ ว่าควรมีกติกาสากลที่ทุกฝ่ายยอมรับ เพื่อเป็นทางออกที่ดีที่สุดดังนั้น ถ้าในวันที่ 17-18 พฤศจิกายนนี้ รัฐสภาเลือกที่จะปฏิเสธการแก้ไขรัฐธรรมนูญบอกได้เลยว่า เส้นทางการนำไปสู่การคลี่คลายความขัดแย้งแทบไม่เหลือแล้ว การจะทำให้คลี่คลายได้จะต้องมีการ รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกฉบับ คนพยายามตีความและอ้างศาลรัฐธรรมนูญ ควรไปอ่านคำวินิจฉัยในอดีตใหม่เพราะครั้งนั้น การยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นไม่จำเป็นต้องทำประชามติ แต่รัฐธรรมนูญปัจจุบันกำหนดให้ต้องทำประชามติอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องประชามติถึง2รอบ การลาออกการยุบสภา โดยที่ยังไม่มีการแก้ไขกติกาจะยังคงทำให้ปัญหา กลับมาอยู่ที่เดิม การรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะเป็นรูปธรรมเดียวที่ทำให้เห็นว่าผู้มีอำนาจได้ยินข้อเรียกร้องถึงกติกาที่ควรแก้ไข และจะเป็นการสร้างเวทีและสร้างโอกาส ให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างรัฐสภาและผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ความคืบหน้าล่าสุดเจ๊ปองอัดแรงผู้บริหารเนชั่นโต้กลับลั่น ฉันไม่เคยบิดเบือนด้านพิธีกรดังขยี้เสริม จากกรณีนะครับที่เนชั่น โดยการแถลงการต่อสาธารณะของนายฉายบุญนาคประธานกรรมการบริหารเครือเนชั่น ชี้แจงการลาออกของนายกนกรัฐวงศ์สกุลธีระธัญไพบูลย์พิธีกรข่าวเนชั่นรวมทั้งอัญชลีไพลีลักษณ์ และสันติสุขมะโรงศรี สองพิธีกรดังเนชั่นทันข่าว โดยคาดการณ์ว่าทั้งหมดจะไปจัดรายการช่องนิว 18 ในต้นเดือนธันวาคมนี้ ช่วงหนึ่งของการแถลงวีรศักดิ์พงษ์อักษร บรรณาธิการการบริหารกรุงเทพธุรกิจในเครือเนชั่นกล่าวสรุปความว่าที่ผ่านมาการทำงานของสถานีอาจจะมีความบิดเบี้ยวรู้สึกเศร้าใจที่ผู้สื่อข่าวภาคสนามเวลารายงานข่าวการชุมนุมต้องหลบๆซ่อนๆบางคนต้องปิดไมค์ต้องไม่มีไมค์เนชั่น อยู่ห่างจากม็อบในขณะที่ช่องอื่นๆสามารถรายงานตรงกลางม็อบได้ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดคำถามถึงว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร โดยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการกลับไปสู่การทำหน้าที่สื่ออย่างแท้จริง เป็นสถาบันสื่อ แม้ว่าอาจจะบิดเบี้ยวไปบ้างระยะหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ ถ้าทุกคนช่วยกัน จากกรณีดังกล่าวนั่นเองทำให้การ ตอบโต้กลับของโซเชียลมีเดียของอัญชลีไพลีรักษ์และสันติสุขมะโรงศรี ผ่านทาง Facebook ของพวกเขา ถึงกรณีที่ถูกมองว่าบิดเบี้ยว จริงหรือไม่นั้น ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากทั้งในโลกออนไลน์และสังคมทั่วไป โดยทาง Facebook ของอัญชลีไพลีลักษณ์ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า Keep going นะอัญลี Keep going เราทำในสิ่งที่เชื่อ และเชื่อในสิ่งที่ได้ทำลงไป และจะทำอย่างนี้ ให้ดีขึ้นไปอีกตลอดไป ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนักข่าวคนหนึ่งพิธีกรคนหนึ่ง ซึ่งเชื่อมั่นในชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ไม่เคยบิดเบือนไม่เคยบิดเบี้ยว ซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไร ทำอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรก็เห็นกันอยู่คงไม่ต้องเอื้อนเอ่ยอะไรให้มากความ ก็ออกมาดีๆแท้ๆด้านนายสันติสุขนะครับ สันติสุขมะโรงศรีโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเช่นกันโดยระบุข้อความว่าผมก็ว่าผมเดินออกไปดีๆแล้วนะครับ 1. ผมยืนยันว่าทุกรายการที่ผมทำหน้าที่จนถึงนาทีสุดท้าย ไม่เคยโกหกบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีใคร มีแต่พวกไปกล่าวหาแบบเลื่อนลอย แถมตัดต่อใส่ร้ายอีกต่างหาก 2. แน่นอนผมเคยตอบโต้ เอาหลักฐานเอาข้อมูลจริง มาชี้แจงหักล้างพวกโกหก โดยเฉพาะโกหกใส่ร้ายในหลวง และผมทำต่อไปแน่ อย่างสุภาพชน 3. เสรีภาพสื่อ ต้องไม่ใช่เสรีภาพ ให้ใครมาโกหกยังไงก็ได้ โดยไม่รับผิดชอบต่อคนดูนะครับ 4. ถ้าการตอบโต้ม็อบด้วยข้อมูลจริง แล้วทำให้ม็อบที่ด่าในหลวงด้วยคำหยาบคายไม่พอใจ จนพรานไปกดดันคุกคามนักข่าวภาคสนาม เราควรโทษใครครับปล.เห็นหลายคนแชร์ ชื่อรายการใหม่ ขย้ำข่าวเช้า ขอเรียนว่าไม่ใช่นะครับ ชื่อรายการใหม่ที่สถานีใหม่ไม่น่ารักขนาดนั้นครับ ฮ่าฮ่าฮ่าขยี้ ขย่ำ ขยุ่ม ขยม ไม่ใช่ทั้งนั้นครับ เด็ดกว่านั้นครับ ฮ่าฮ่าฮ่านอกจากนี้นะครับ สันติสุขยังนำตัวเลขเรตติ้งรายการสถานีโทรทัศน์เนชั่นนะครับ ซึ่งสัปดาห์สุดท้ายของการจัดรายการนั้นก่อนที่จะลาออกไปอีกด้วย โดยพบว่า รายการที่ตนเองจัดนั้นตามวงกลมสีเขียวเรตติ้งค่อนข้างดีและมีผู้ชมจำนวนมาก